มาค่ะ ชุดสวย วี ไอ พี สั่งนะคะ สวยสุดเลยค่ะ ชุดนี้เป็น ชุดโต๊ะอาหารนะคะ ไม้ยางอัดประสานค่ะ เป็นขาเหล็กนะคะ มาพร้อมเก้าอี้นะคะ ครบเซตหกตัวค่ะ แบบพนักพิงนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ โต๊ะอาหาร โต๊ะประชุมนะคะ ใช้สำหรับ ที่พักอาศัยได้นะคะ ร้านอาหารนะคะ หรือห้อง meeting นะคะ ได้ทุกมุมค่ะสำหรับร้านอาหารก็ได้นะคะ ห้อง วี ไอ พี ได้หมดเลยค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ฝากผลงานนะคะ อยุธยาโต๊ะไม้ค่ะ มีผลงานสวยๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ถ้าจะดูเพิ่มเติมก็ที่เพจของเราเลยนะคะ อยุธยาโต๊ะไม้ ติดต่อสอบถามโดยตรงก็ ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด หก นะคะ